สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม โอ้ ตอนนี้ก็ เวลาเที่ยงเนาะ นะครับ ทำงานไม่ได้เลยนะ <laughs> เอฟ ซี นะจับเหล็กไม่ได้นะครับพี่น้อง โอ้ เนาะ มือพองเลยนะ เอฟ ซี ก็ขึ้นโครงเนาะเหลือใส่เหล็กแปรนะครับแล้วก็มุงสังกะสีนะครับก็ ว่าจะเอาให้มันเสร็จในวันนี้เนาะ นะ ถ้า ต้องรอเนาะตรงนี้เนาะ รอให้อากาศมันเย็นๆก่อนนะครับนะวันนี้ก็ น่าจะไม่ ยากอะไรนะครับก็ใส่เหล็กแปรอีกสามตัวนะครับผมก็น่าจะขึ้นมุงหลังคา นะครับผม นะ ตอนนี้ก็เชื่อมเหล็กไม่ได้เลยนะครับจับเหล็กไม่ได้นะ เอฟ ซี อู้มันร้อนนะใส่ถุงมือก็ยังร้อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ โอ้ล่าสุดเนาะลมก็โชยมาแล้วนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน อืม ก็เมื่อสักครู่เนาะ ก็โทรไปถามนะคุณพ่อนะครับ อาการของคุณปู่เนาะ นะก็ อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็โอ้ดีใจนะครับดีใจนะ ดีใจที่คุณปู่เนาะ สู้นะครับนะอาการ ของคุณปู่ก็คุณหมอบอกว่า กำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อคืนนี่พ่อผมบอกว่าอะไรนะ ชื่อ การ โอ้ยไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เนาะทุกท่านเนาะ แต่แต่ไม่เป็นไรเนาะก็อาการของคุณปู่ดีขึ้นแล้วก็ดีใจนะครับส่วน ลุงนะครับ ตอนนี้ก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับก็มีทางพ่อตากับแม่ยายเนาะเป็นคนเฝ้า เมื่อเช้านั้นก็ลุงวิทย์นะครับนะลุงใหญ่เนาะเป็นคนเอาข้าวเอาน้ำไปส่งนะครับทางพ่อตากับแม่ยายเนาะ แล้วก็พวกเรานะ ไม่ได้ไปนะครับอยู่ เตรียมที่ไว้ให้เพื่อนนะฮะ ให้ให้ให้ลุงเนี่ยออกมา นอนอยู่ตรงนี้นะครับ นะเพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนอยู่คนเดียวนะ โรค เครียดนะครับนะ เครียดจัดนะ น่าจะเกี่ยวกับเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ เอฟ ซี นะอาการแบบนี้น่าเป็นห่วงครับพี่น้อง นะเกิดการ โมโห ดุร้าย นะครับได้นะครับใช่ไหมพี่น้อง ผมก็ เคยเป็นอยู่นะโรคเครียดนะฮะ ผมนะเครียดลงกระเพาะนะครับผมผมก็เลยพยายาม ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเนาะทำให้ยังไงให้มันร่าเริงนะครับ ถ่ายคลิปก็นี่แหละครับ เอฟ ซี เนาะ คุยกับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ่ายคลิปแบบไร้สาระนะฮะให้พี่น้อง เอฟ ซี ชม <laughs> นะใช่ไหมตรงนี้เออตรงนี้ก็นอนพักผ่อนอยู่ด้านโน้นนะฮะอืม ดูครับ เสียงไม่ใช่เสียงฝนนะครับเสียงสังกะสีนะ เอฟ ซี โอ้ ตอนนี้น่าจะประมาณสี่สิบองศาได้นะฮะ ร้อนเปรี้ยงเลยนะ ไอเดียก็นอนั่งอยู่ตรงโน้นนะครับ นะตรงนี้มันรกๆหน่อยนะ เอฟ ซี ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมามันรกอะไรรู้เปล่ารกอุปกรณ์ของผมนะฮะยัง ไม่จัดระเบียบเลยตรงนี้ผมนั่งไปนั่งมาคิดไปคิดมาเดี๋ยวจะจัดระเบียบตรงนี้เนาะ ถ้าเหล็กมันเหลือเดี๋ยวผมทำชั้นวาง นะฮะ แล้วก็ ทำต่อเพิงที่คอกหมูเสร็จนะฮะ เอฟ ซี ต่อไปนะฮะ โครงการต่อไป ผมจะพาลุงนี้ นะฮะ ต่อ ลงรถผมนะครับ เอฟ ซี นี่ต่อด้านนี้ออกไปเนาะ เพราะว่า มันต้องต่อนะฮะ เอฟ ซี นะ มันจะได้ เป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย นะครับผมสมมุติเราต่อออกไปปุ๊บนะฮะ อุปกรณ์ของเรานี่อุปกรณ์ของผมนี่ เครื่องใช้อะไรต่างๆเป็นพวกเครื่องตัดหญ้านะเครื่องดูดน้ำอะไรต่างๆเนาะเราสามารถเอาไปเก็บไว้ด้านโน้นนะครับ นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปสำรวจนะครับพี่น้องเนาะมันก็ ยังไม่สบายใจนะครับเพราะว่าคนของเราเนาะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ก็มันไม่มีกำลังใจนะที่จะออกไป สำรวจนะครับผม นะก็เลยทำก๊อกๆแก๊กๆอยู่ที่บ้านก่อน นะครับ แล้วก็ แล้วทาง ไร่มันไร่สวนเนาะทำทางสวนของเราก็เตรียมนะฮะปีนี้นะจะปลูก ยางพารานะครับไม่ใช่ว่าจะพูดว่าปลูกทุเรียนเนาะ ปลูกยางพารานะครับก็เตรียม ดินไว้นะครับ นะ เอฟ ซี หลายท่านนะฮะอยากจะให้ตรงนี้ต่อเติมบ้านก่อน ค่อยปลูกยางพารา นะมันเป็นแบบนี้ครับ เอฟ ซี นะลุงนี่บอกว่า เอ่อสมมุติเนาะเงินเดือนออกมา เงินเดือน YouTube ออกมาสมมุติได้ หนึ่งหมื่น อันนี้คือสมมุตินะคะ สมมุติได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับลุงนี้จะเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะ มาทำบ้าน มันไม่ได้คืนครับพี่น้อง ลุงนี้คิด ต้องเอาไปต่อยอด นะฮะ เอาต่อยอดนะครับพี่น้องปลูกฝังนะครับพี่น้อง ต่อไปอนาคตคิดถึงอนาคตนะครับพี่น้องเผื่อน้องก้อยโต เผื่อน้องก้อยใหญ่เนาะ ก็สามารถไปกรีด ยาง นะครับมาส่งน้องก้อยเรียนนะครับ กรีดยางขายแล้วก็มาส่งได้เงินมาเนาะแล้วก็มา ต่อเติมบ้านซื้อกระเบื้องมาใส่ นะครับ ถ้าบ้านตรงนี้นี่ปูกระเบื้องนี่ อู้หรูกว่าบ้านผมอีกครับ เอฟ ซี นะฮะ <laughs> เพราะอะไรรู้เปล่า กระจกครับพี่น้องแล้วก็สว่างนะฮะ เพราะว่ากระจกมี สี่ด้านนะครับ สว่างนะครับพี่น้อง นะ
คือฝนจะตกนี่
เฮ้ย บนฝนจะตกบอก โอ้มืดมาด้านโน้นนะครับ โอ้ เราต้องไปเก็บอุ้ย ลืมมองด้านหลังนะ โอ้โห มืดฟ้ามัวดินมาเลยนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน สาธุภาวนานะให้ฝนตกลงมา อย่างแห้งแห้งนะฮะ อ้าวเดี๋ยวพวกเราก็จะไปเก็บอุปกรณ์ก่อนนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะ นี่ มืดมาแบบนี้ตกแน่นอนนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูหน้างานเนาะ ตรงท่อตรงนี้นะ เอฟ ซี ผมจะเอา เอาออกมาก่อนนะปีนี้คงจะไม่ได้ทำนะครับ นะ คงจะไถแล้วปลูกให้น้องชายปลูกมันสำปะหลังเนาะ ทุกท่าน นี่ทรายก็จะดันมากองไว้ตรงนี้นะครับ ท่อก็จะเอามาเรียงไว้ตรงนี้นะฮะ โอ้โหมืดมาอย่าง เก็บอุปกรณ์ก่อนพวกเรานี่ครับใส่จันทันเสร็จแล้วนะ เอฟ ซี นี่ ใส่จันทันเสร็จแล้วก็ เชื่อมอะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ไม่ต้องกลัวมันมันปิวมันยกไปนะฮะผมฝัง นะ เสาเข็มลงไปนะ เอฟ ซี นี่นะ ก็จะเป็นที่นั่งเล่นเนาะที่กินข้าว นะเอาแค่ มาวางตรงนี้นะครับพี่น้อง โอ้ได้ฉากเนาะตรงนี้เราทำเนาะ สวยเลยนะฮะ โอ้จับระดับน้ำเป๊ะๆเลยนะฮะ เอฟ ซี นี่ คิดตอนตอนแรกคิดว่าจะเป็นข้อหมู มันไม่ใช่ข้อหมูแล้วครับพี่น้อง
ค่อยทำ
<laughs> เออ
แล้วค่อยเลี้ยงหมู
นี่ครับพี่น้อง เอาแค่มาวางตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมุงก็มันก็จะล่มแล้วทีนี้ โอโอเคครับผมเก็บของก่อนนะฮะ ตรงนี้ส่งเสียงแล้วนะครับพี่น้องสวัสดีครับ